ใส่เบิ่งจังไดจะค่อยฮู้ว่ารถมันนั่นจักแรงจักแรงเบิ่งจังไดเอ๊ะเบิ่งสติกเกอร์นี่บ่นี่สติกเกอร์นี่บ่นี่บ่400แรงสิบ่เออ เอาหาเอาเอาสติกเกอร์มาอันติดซื่อๆนี่เฮ็ดจังไดเอาแต่สติกเกอร์มาติดมันสิฮู้ติรถ320ติดสติกเกอร์อัน400แรงก็ได้ตัว
ที่ตะกี้เกิดเดียว
เออ เบิ่งตัวไหนเบิ่งในข้อมือคู่มือบ่
เบิ่งคู่มือ
เออคู่มือเนาะคู่มือการซื้อขายอันบ่
เบิ่งเครื่องมันนี่แหละ
เบิ่งเครื่องมัน เอาเครื่องมันบอกอยู่ว่าว่าจักแรง
บ่บอกนะ
เออแต่แต่ว่าถ้าฮู้จักต้องเบิ่งคู่มือเนาะ
แม่น
เออแต่ว่าเบิ่งเบื้องต้นก็เบิ่งอันนี้เดี๋ยวติ
เบิ่งเบิ่งต้นกับเบิ่งต้นนี้ก่อน
เบิ่งสติกเกอร์แล้วติ
เออ บางเทื่อก็เป็นหัวนอก เครื่องก็เป็นโต๊ะใหม่อีกก็มีอีก
โอ้ไปสั่นแล้วติ
เออ
เอาพื้นฐานเนาะ
บางเทื่อ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่